ใครเป็นแบบตามกันบ้างทำงานหน้าคอมทุกวันจนคอไหล่ตึงไป
ทำ ไปท่านู้นท่านี้ก็ไม่
ทำงานเสร็จก็มืดแล้วร้านนวดก็
มีเวลาไปนวดก็ต้องเสาร์
นี่ต้องก็เลยสั่งเครื่องนวดคอบ่าไหล่ของแบรนด์
FULI นั่นเองค่ะ มาค่ะมาแล้วคือบอกเลยพกพาง่ายมากๆที่สำคัญไม่ต้องมีสายให้โยงยางเพราะว่าเป็นเขาเป็นเครื่องนวดไร้สายด้วยค่ะ อย่างหนึ่งก็คือหัวนวดของเนี่ยคล้ายกับมือคนมาบีบให้เราเลยค่ะ
แค่เห็นก็เพลินแล้วนะ
ที่ดูคือสีเขาน่ารักมากเห็นปะ บอกเลยเป็นเครื่องนวดพกพาที่ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนไว้ไหนก็ใช้ได้หมดเลยค่ะไม่ต้องเอาจริงไม่คิดว่าเครื่องนวดจะทำได้ขนาดนี้เลยอะและที่สำคัญนะคะ สามารถปรับระดับได้ กดค้างไว้ก็จะเปิดแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่มปรับทิศทางการนวดนะคะ สามารถ rotate การนวดได้อีกด้วย สามารถปรับความแรงได้ด้วยเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามได้อีกด้วยค่ะ มีโหมดประคบร้อนอีกด้วยใครที่ชอบความอุ่นๆร้อนๆหรือเป็นประจำเดือนนะคะ ใช้งานง่ายแน่นอน
ระบบอุ่นร้อนนะคะ ช่วยให้ผ่อนคลายระหว่างการนวดได้มากขึ้นด้วย
มาลองให้ดูกันแถมยืดยืดได้เยอะอีกด้วยนะ มีสายยืดข้อมือที่ออกแบบมาพิเศษแบบนี้เลยเอาจริงคือสามารถปรับให้เข้ากับความกว้างของไหล่เราได้เลยก็จะสายไหนนะคะ บอกเลยไม่มีคนนวดให้ไม่มีปัญหาเพราะว่ามีเจ้าเครื่องตัวนี้ว่าเราจะเอาสายรัดข้างๆมันก็ได้ผ่านมากเหมือนมีคนมานวดให้เลยอะ ชอบที่แบบเหมือนตรงหัวนวดอะเหมือนมีคนมานวดให้แบบเหมือนมีคนแบบบีบๆอะ แล้วเครื่องตัวนี้แบตอึดมากชาร์จครั้งหนึ่งใช้งานได้ถึงสองชั่วโมงเลยนะไม่ต้องห่วงเลยนะแล้วคือแบบพกพาง่ายสุดจะเดินจะนั่ง
ยืนจะจัดของนอกขับรถจะนั่งรถก็พกพาได้สะดวกที่เลย
จะนอนก็ได้ มีคนมานวดให้จริงๆนะทำไมไม่รู้จักเครื่องนี้ตั้งนานเลย สายคอบ่าไหล่ตึงไม่มีคนนวดให้ไม่ใช่ปัญหาจะดึกแค่ไหนก็สามารถใช้งานเครื่องนี้ได้เพราะมีเจ้าเครื่องตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็เหมือนมีคนมานวดให้แล้วค่ะ